Good morning สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ครับ เอ่อ หนังสือเล่มนี้ผมอ่านหลายรอบแล้วครับ Pullback ร้อยล้านครับ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีของท่านอาจารย์ดรพลครับ Trader Overseas ผมสนใจเรื่อง pin bar ครับ เพราะผมเคยเทรด Inside Bar นะครับ และอาจารย์ก็อธิบาย ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นทำให้ผมได้เข้าใจเรื่องของ Master Bar เนี่ยผมใช้ Master Bar เอช วัน เป็น Master Bar ส่วน Inside Bar ก็ใช้ เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม ห้า เป็นลักษณะ Multi Time Frame Analysis เอช วัน เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า นะครับนี่ครับ ท่านก็จะอธิบายนะครับว่าปกติแล้วมัน retest ใน Time Frame เล็กนะครับนี่ครับ พอไปดู Time Frame เล็กมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ย Time Frame ห้า นาทีเห็นไหมครับอันนี้ Time Frame ใหญ่มันเป็นแท่งเดียวเป็น Master Bar มันถอดไส้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้พอมันถอดไส้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็น pin bar inside bar เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าดังนั้นการเทรด pin bar ไม่ควรเทรดสวนเทรนนะครับ บน time frame เล็ก แต่เราจะเป็นต้องหา confluence นะฮะ confluence ก็คือจุดที่มันจะต่อเนื่องกัน นี่คือข้อผิดพลาดครับ เจอบ่อยมากเหมือนกันครับ ผมเห็นแล้วมันซ้ำซากเลยครับ ผม mark ไว้ครับเนี่ย อย่าคิดว่าเห็น pin bar แล้วตลาดจะกลับตัวนะครับเนี่ยก็มีตัวอย่างนะครับ ให้ความสำคัญ pin bar มากเกินไปนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะที่เราได้เรียนรู้ pin bar คือการแสดงของการ reject ราคาและการย้อนกลับราคา แต่สิ่งที่ตามมาคือราคา reject หรือย้อนกลับมาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสเฉพาะ pin bar อย่างเดียวทำให้เราพลาด การเทรดจังหวะอื่นนะครับ อย่างภาพข้างล่างนี้นะครับ pin bar เนี่ยมันกลายเป็น เอส อาร์ Flip นะครับ ดังนั้นแล้วเราจึงต้องลงในรายละเอียดมีความพิถีพิถันนะครับ ไม่ใช่แบบจู่ๆเห็นปุ๊บ ตัดสินใจปั๊บนะครับ ต้องให้มันครบองค์ประกอบนะฮะอันที่สามก็คือให้ความสำคัญทุก pin bar เห็นไหมครับอย่างกรณีนี้นะครับ มันเป็น bearish pin bar สีแดงนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาอยู่ดีๆ แล้วมันเป็นสีแดงเนี่ยถ้าเรามองไม่ชัดไม่เคลียร์เราก็มองว่ามันลงมาเป็นลักษณะ engulfing แต่มันไม่ใช่ครับเนี่ยเพราะแรงแรงซื้อมันเยอะนะเราต้องให้ความสำคัญนะไอ้ตรงนี้สำคัญมากเลยครับเนี่ยครับ ภาพด้านล่างเนี่ย ภาพนี้เพราะเกิด pin bar ในตำแหน่งที่ทำ high ใหม่นะครับ แต่ต่ำกว่าเดิมนะครับผมก็เลย mark ไว้เนี่ย high เดิมมันเป็น A นะฮะ high ใหม่นั้นเป็น pin bar ไหมมันขึ้นไปมันถอดไส้ ถึงแม้มันจะเป็น high ใหม่นะฮะเนี่ยตรงนี้ก็บอกว่าจะทำกำไรได้ดีนะอันนี้ก็ทำให้เราได้เข้าใจในรายละเอียด แล้วเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับ ในการเทรดแบบนี้ ซึ่งอาจารย์ พลไม่ชอบเทรดในตลาด sideway นะครับ หรือที่แกเรียกว่า range market นะครับ เอ่อ ก็มีหลายภาษานะครับ ภาษา sideway market นี่ อาจารย์ดรพลพูดว่า range market นะ บางสำนักก็ใช้คำว่า choppy market นะครับ เราจะพัฒนาการเทรด pin bar อย่างไรเนี่ย นี่ครับ ข้อดีของมันแม้จะเข้าไม่คมนะ pin bar แต่มีความน่าจะเป็น ไปได้สูงที่จะทำกำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับนี่ครับ โซนพวกนี้มันช่วยบอกอะไรได้บ้างนะครับ กลุ่ม pin bar แม้เราจะผิดทางมันก็จะเป็นกลายเป็นแนวรับแนวต้าน ช่วยพัฒนา win rate สูงมากขึ้น ช่วย risk reward สูงมากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่นี่นะสำคัญมากนะครับเนี่ย เอ ที อาร์ เห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยอาจารย์พลแกใช้ เอ ที อาร์ ใช้ อี เอ็ม เอ ก็หลากหลายรูปแบบนะครับ ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์บริบท แล้วก็สินค้านั้นๆด้วย ก็ เล่าสู่เพื่อนฟังครับว่าเช้านี้ ผมเน้นเรื่องของ Sideway นะครับ ที่อาจารย์พลแนะนำไม่ให้เทรดแต่ผมเป็น เด็กดื้อครับ <laughs> เจาะลึกเลยครับ เพราะว่าแกไล่รายละเอียดไว้ให้หมดแล้ว ก็อยู่ที่ความถนัดนะครับ สุดท้ายท่านก็บอกว่าอยู่ที่ความถนัดใครชอบแบบไหน ถ้าเราถนัดเราชอบมันก็จะฝึกได้ดีว่าอย่างนั้น ส่งข่าวครับ สวัสดีครับ